วิธีนำเข้าฟอนต์ภาษาไทยน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มาใส่ในแอป CapCut นะคะ วิธีทำนะคะให้เราออกไปที่ Google นะคะ เข้ามาที่ Google แล้วพิมพ์นะคะ พิมพ์คำว่า Baby Bunny to Font เนี่ยนะคะ พิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ค่ะแล้วมาเลือกนะคะตรงนี้นะคะแจกฟอนต์นะคะแจกฟอนต์ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ของอีทนะคะจะเปิดเฉพาะครั้งนี้นะคะ อพอมาหน้านี้ปุ๊บนะคะให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ to ttf นะคะ com นะคะคลิกเข้ามา ค่ะตรงนี้นะคะจะมาเจอหน้านี้นะคะตรงนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่าดาวน์โหลดนะคะให้เราคลิกนะคะขยายให้ดูนะคะให้เราคลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ และมา คลิกที่ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะตรงนี้นะคะเราก็จะรอนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ฟอนต์เนี่ยนะคะดาวน์โหลดนะคะเสร็จแล้วเราออกไปที่ CapCut ค่ะ มาเข้าที่ CapCut ใหม่นะคะ จะเพิ่มข้อความนะคะให้มาที่ตัว T ข้อความค่ะ และมาที่ A บวกเพิ่มข้อความ นะคะ เราจะมาเลือกนะคะฟอนต์ที่เรานำเข้ามานะคะโดยการกดบวกนะคะแต่ตรงนี้นะคะที่เห็นว่ามีเข้ามาแล้วนะคะเพราะว่าได้ดาวน์โหลดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ใครนะคะดาวน์โหลดใหม่นะคะให้มาที่เครื่องหมายบวกค่ะ นะคะและมาที่อัปโหลดไฟล์นะคะ นี่นะคะก็จะมีนะคะ ไฟล์นะคะที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะเป็นฟอนต์นะคะเราก็คลิกเข้าไปค่ะคลิกเข้าไปที่ฟอนต์หนึ่งครั้งนะคะแล้วฟอนต์นั้นเนี่ยก็จะมาอยู่นะคะจะเข้ามาอยู่นะคะให้เราเลือกนะคะสไตล์ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เราก็เริ่มนะคะพิมพ์ข้อความนะคะใส่ข้อความตรงนี้พิมพ์ข้อความนะคะข้อความก็จะขึ้นมานะคะลักษณะฟอนต์นะคะสไตล์ฟอนต์ก็เป็นแบบนี้นะคะเราก็จะได้ฟอนต์น่ารักน่ารักนะคะเข้ามาใส่ใน CapCut แล้วค่ะลองทำตามดูค่ะ